มาอัปเดตนะครับรายชื่อซีรีส์เกาหลีนะครับที่มีกำหนดเข้าฉายทาง NETFLIX นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เรื่องแรก A Killer Paradox ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูนแนวดราม่าระทึกขวัญ เรื่องราวของนักศึกษาหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง ที่บังเอิญไปฆ่าคนตาย แต่มาพบว่าคนนั้นเป็นฆาตกรต่อเนื่องทำให้เขาเริ่มรู้ตัวว่าตัวเองแยกแยะคนดีคนชั่วได้ จึงทำให้เขาได้เริ่มไล่จัดการเหล่าคนชั่ว จึงทำให้มีสายสืบเข้ามาสืบหาตัวตนของเขานำแสดงโดยชเวอูชิก และซนซอกกู ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีกำหนดเข้าฉายวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ เรื่องที่ สอง Sweet Home ซีซั่นสาม ซีซั่นที่ สาม ของซีรีส์สุดค้างของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ยังคงสานต่อเรื่องราวของผู้รอดชีวิตที่เหลือ ที่ต้องมารับมือกับกลุ่มมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่เตรียมทำสงครามกับพวกเขา นำแสดงโดย ซงคัง อีจินอุก อีชียอง โกมินชี จินยอง และอีโดฮยอน โดยเรื่องนี้ยังไม่ประกาศวันฉายนะครับ เรื่องที่ สาม Parasite the Grey ซีรีส์รีเมคจากมังงะญี่ปุ่นชื่อดัง เรื่องราวของโลกที่มีปรสิตจากนอกโลกเข้ามายึดร่างมนุษย์ และเริ่มออกไล่ล่ามนุษย์มาเป็นอาหาร ที่จะมาเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่สามารถควบคุมปรสิตที่เข้ามาอยู่ในมือขวาของเขาได้ และได้ใช้ความสามารถนี้ในการไล่จัดการกับเหล่าปรสิตในร่างมนุษย์ตัวอื่นๆนำแสดงโดยคูคโยฮวานและจอห์นโซนี ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่ประกาศวันฉายเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องที่ สี่ Hellbound Season สอง ซีซั่นที่ สอง ที่จะมาสานต่อเรื่องราวการลงทัณฑ์จากสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่ส่งผู้คนไปลงนรกกับเหล่าผู้คนที่พยายามเสาะหาความจริงของเหตุการณ์สุดลึกลับนี้นำแสดงโดย คิมฮยอนจู คิมซองชอน และคิมชินรก เช่นเดียวกันครับยังไม่ประกาศวันฉายนะครับ เรื่องที่ ห้า เกียงซอง Creature ซีซั่นสอง ซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์สัตว์ประหลาดสุดระทึกขวัญที่จะสานต่อเรื่องราวของการทดลองสัตว์ประหลาด และความรักของคนสองคนที่เดินทางมาถึงยุคปัจจุบันนำแสดงโดยพักซอจุนและฮันโซฮี ซึ่งเช่นเดียวกันครับยังไม่ประกาศวันฉายครับ เรื่องที่ หก The Eight Show ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูนแนวลึกลับระทึกขวัญ เรื่องราวของผู้เข้าแข่งขัน แปด คนที่ได้มาร่วมรายการเรียลิตี้ที่มีเงินจำนวนมหาศาลเป็นรางวัล แต่มีกฎที่ว่าตลอด หนึ่งร้อย วันในการแข่งขัน ผู้เข้าร่วมจะต้องจัดสรรเงินกองกลางในการดำรงชีวิต ในขณะที่ของทุกอย่างในนั้นจะแพงกว่าปกติถึง หนึ่งพัน เท่า และเงินรางวัลที่เหลือจะต้องนำมาแบ่งกันทำให้การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความโลภและการทรยศจึงได้เริ่มต้นขึ้นนำแสดงโดยริยูจุนยอน ชอนอูฮี พักจองมิน และพักแฮจุน เช่นเดียวกันครับ ยังไม่ประกาศวันฉายนะครับ และสำหรับซีรีส์เรื่องสุดท้ายนะครับ Squid Game ซีซั่นสอง ซีซั่นที่ สอง ของซีรีส์ชื่อดัง ที่จะสานต่อเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันจากรอบก่อน ที่ต้องการล้มล้างเกมนี้ กับเหล่าผู้เล่นหน้าใหม่ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อชนะเกมนี้ ที่บอกเลยว่าขนทัพนักแสดงทั้งชุดเก่าและชุดใหม่มาอย่างจัดหนักจัดเต็มนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะยังไม่ประกาศวันฉายนะครับ และสุดท้ายครับ อันนี้แถมครับ ก็คือเป็นรายการเรียลิตี้ชื่อดังนะครับของ NETFLIX นะครับ นั่นก็คือ Physical หนึ่งร้อย นะครับซีซั่นที่ สอง นะครับ ซีซั่นที่ สอง ของรายการ Reality นะครับที่จะเฟ้นหาผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ที่สุดนะครับผ่านด่านสุดหินนะครับที่จะทดสอบพวกเขาทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ซึ่งก็รอวันประกาศวัน on air เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ประกาศ line up น้อยกว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ ปีที่แล้วมา ยี่สิบ เรื่องเนาะรอบนี้มา แปด ก็คิดว่าน่าจะมีล็อตสองนะครับ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับแฟนๆ All of Us Are Dead Season สอง ครับ ผมว่ามันมีล็อตสองนะฮะเรารอดูก่อนนะครับว่าเขาจะปล่อยมาหรือเปล่า แต่ว่าซีรีส์เจ็ดเรื่องนะครับ กับ Reality อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย ก็คิดว่ามาชัวร์ๆแล้วแหละของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องไหนมาอีกนะครับ ก็รออัปเดตกันได้เลยนะครับ